สวัสดีค่ะ
วันนั้น เราได้ยินว่าพิงค์อะบอกว่ามีลูกค้าเขาแพ้กุ้งแล้วทำทำประกันได้เพราะว่าปกติเนาะเราก็จะเจอกันว่าคนนู้นเป็นไอ้นี่คนนี้เป็นไอ้นั่นแพ้ไอ้นั่นแพ้ไอ้นี่แล้วบริษัทก็ไม่รับอะไรอย่างเงี้ยเออพิงค์เล่าให้ฟังหน่อยของพิงค์เป็นยังไงจ๊ะ
ปกติเราก็รู้กันอยู่แล้วเนาะโรคอะไรก็ตามที่เราเป็นมาก่อนแล้วเนี่ยตามกฎหมายแล้วบริษัทประกันไม่สามารถจะรับได้และอาการแพ้ต่างๆเนี่ยต้องบอกก่อนนะต้องเป็นอาการแพ้ที่เป็นลักษณะที่ไม่ได้เป็นแต่กำเนิดนะเพราะบางคนเนี่ยเพิ่งมาแพ้กุ้งตอนโตแล้วถูกไหม
อืม
อ่าเพิ่งแบบมามาโดนอะไรก็ตามอ่ะเมื่อก่อนกินได้เดี๋ยวนี้อ่ะกลายเป็นกินกุ้งไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะกลุ่มเนี้ยค่ะตอนเนี้ยอ่าล่าสุดเนี้ยก็ด้วยความที่เล่าให้ฟังเนาะว่าลูกค้าพิงเนี่ยมีอาการแพ้แพ้หนักแบบถ้าโดนกุ้งคือเขาเขาเพิ่งรู้ครั้งแรกอะว่าเขาแพ้จนคุณหมอเนี่ยต้องให้ยาไว้แบบฉีดปักหน้าขาเลยนะเวลาที่มีอาการเพราะว่ามันจะถึงขั้นที่แบบเป็นผื่นบวมแดงและถ้าบวมแดงบริเวณหลอดลมหรือใกล้บริเวณลำคอเนี่ยก็อาจจะทำให้หายใจติดขัดได้เนาะพวกกลุ่มเนี้ย
อืม
ต้องระวังมากๆเลยแต่ว่าด้วยความที่ฟังเหตุผลของการรับประกันของทางบริษัทเราแล้วเนี่ยเขาก็บอกว่าคนที่แพ้กุ้งอ่ะก็มักจะหลีกเลี่ยงการที่จะสัมผัสหรือว่าการทานกุ้งอยู่แล้วค่ะเพราะฉะนั้นเขาก็จะรับอ่าล่าสุดเนี่ยลูกค้าซื้อประกันชีวิตบวกประกันสุขภาพนะคะเต็มแม็กเลยเนาะแล้วก็เราก็เปิดเผยประวัติให้กับบริษัททราบว่าไอ้ระหว่างที่เขาเคยแพ้กุ้งมาทุกครั้งเนี่ยมันเป็นอาการยังไงและมันดูแลเขาดูแลต่อเนื่องยังไงบ้างเนี่ยค่ะก็เลยทำให้สุดท้ายเนี่ยบริษัทก็รับลูกค้าท่านนี้โดยที่ไม่ได้มีการยกเลิกไม่มีการเพิ่มเบี้ยแต่ว่ามีการยกเว้นอาการที่เกี่ยวกับการแพ้กุ้งก็คือจะไม่จ่าย หมายความว่าถ้าสมมติว่าลูกค้าท่านนี้เป็นหวัดเป็นไข้เป็นโควิดเป็นโรคอื่นๆอย่างเงี้ยค่ะก็คือจ่ายหมด โดยไม่เพิ่มเบี้ยนะแต่ว่าเมื่อไหร่ที่เกิดอาการเกี่ยวกับการแพ้กุ้ง อาจจะโดยที่เขาตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ตามอันนี้บริษัทก็จะไม่จ่าย ในกรณีนี้
อืม
อ๋องั้นก็คือแสดงว่าจริงๆแล้วอ่ะคนที่แพ้กุ้งเนาะเขาก็ต้องดูแลตัวเองแหละเฮ้ยฉันรู้ว่าฉัน
ใช่
แพ้ฉันก็จะต้องหลีกเลี่ยงเนาะแต่บางครั้งมันอาจจะแบบหลงอ่ะมันอาจจะแบบมีหลงไปอะไรบ้างอะไรอย่างนี้เนาะแต่ทีเนี้ยเราก็เหมือน
ใช่โดยที่ไม่ทราบ
เนาะเราก็ไม่รู้ว่าแบบเฮ้ยมันอาจจะเป็นน้ำลวกกุ้งก็ได้เราไม่รู้ไงเราก็อาจจะไปโดน
เฮ้ยบางคนน่ะแค่กลิ่นย่างกุ้งก็ไม่ได้แล้วนะไอตอนควันน่ะควันที่ย่างไปแล้วสูดควันหรือสัมผัสควันเนี่ยบางคนก็แย่แล้วนะ
อืม อ๋อ
โอ้นั่นสิงั้นก็แสดงว่าบริษัทเราก็ยังถือว่าโอเคที่ว่าเหมือนเขาแยกอะเนาะเพราะฉะนั้นมันเหมือนว่ามันแพ้กุ้งไม่ได้หมายความว่ามันจะต้องไปเป็นโรคอื่นด้วยแต่ว่า
อืม ใช่ อ่า อย่าง
ถ้าเราไม่ทำประกันเลยอะหรือว่าเราเลือกที่จะไม่ทำเลยอะอีโรคอื่นๆเนี่ยก็มันก็จะไม่มีความคุ้มครองอย่างนี้เนาะ
คือด้วยความที่บริษัทเขาก็สั่งตรวจสุขภาพลูกค้ารายนี้นะไม่ใช่ว่ารับเลยนะไม่ใช่ว่าดูประวัติก็คือหนึ่งเขาขอประวัติจากการแพ้ต่างๆตามโรงพยาบาลต่างๆมาดูจนครบเลยแบบดูละเอียดเลยนะแล้วก็
อืมอืม
มีการเพิ่มเติมโดยการให้ตรวจสุขภาพตามแบบฟอร์มบริษัท แล้วก็อยากจะตรวจปัสสาวะค่ะเขาตรวจแบบเขาขอตรวจแบบสองกล้องเลยเพราะว่าบางทีเนี่ยคนที่มีอาการเหล่านี้อาจจะมีเอ่อโปรตีนรั่วในปัสสาวะได้
อ๋อ
อ่าถ้าอาการรุนแรงอ่ะบริษัทเขาก็ต้องการจะดูเหมือนกันว่าอยู่ในระดับไหนควบคุมได้ไหมอย่างเงี้ยซึ่งรายเนี้ยก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรในเรื่องนั้นก็เลยผ่านเป็นปกตินะคะโดยยกเว้นแค่เรื่องการแพ้กุ้ง
อ๋อเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่ง
อืม
สุดเลยสำหรับคนทุกคนที่คิดอยากทำประกันสุขภาพคือการแถลงแถลงว่าตัวเองเป็นอะไรยังไงมีประวัติที่ไหน
จาก ความ
แล้วก็ผลการที่เราดูแลตัวเองดูแลตัวเองดียังไงอะไรอย่างนี้เนาะเป็นประกอบการพิจารณา
อ่า
เออเวลาเวลาเคลมจะได้ไม่มีปัญหา
แต่จะเรียกว่า ดูเจตนา
เออรู้เจตนาเนาะ
อ่าดูเจตนาที่บริสุทธิ์ใจว่าเออฉันแพ้จริงฉันเป็นอย่างนี้นะอะไรอย่างเงี้ย
แล้วฉันก็ดูแลตัวเอง
ดีกว่าปกปิด ดีกว่าปกปิดนะดีกว่าปิดบังนะ
เออ ใช่ อ่าโอเคพี่ต้ามีคำถามไหม
ก็น่าจะถามกันว่าแล้วเขาจะบริษัทจะตรวจสอบยังไงว่าแพ้กุ้ง <laughs> เออจะถามว่าจะรู้เนี่ยว่าคนนี้เออแพ้กุ้งระดับไหนอะไรยังไงอย่างเงี้ยครับ
คืออย่างนี้ค่ะจริงๆแล้วเนี่ยบริษัทจะไม่รู้เลยถ้าเราไม่แถลง ตั้งแต่ต้น
อืม
ในวันที่ถ้าสมมุติว่ามีตัวแทนบางท่านบอกคุณว่าเฮ้ยไม่ต้องแถลงก็ได้เพราะว่าถ้าไม่แถลงบริษัทก็ออกกรมธรรม์มาเราจ่ายเบี้ยไปบริษัทออกกรมธรรม์มาก็ผ่านแน่นอนอยู่แล้ว แต่มันจะเกิดเหตุต่อเมื่อสมมติผ่านไปแล้วแล้วกรมเราไม่แถลงได้กรมธรรม์ออกมาเรียบร้อยจนถึงวันแรกที่เราเคลมประกันค่ะวันนั้นบริษัทถึงจะเริ่มต้นตรวจสอบ
เข้าโรงพยาบาล
ขั้นแรกก็จะตรวจสอบในโรงพยาบาลนั้นๆก่อนว่าเฮ้ยโรงพยาบาลที่เข้าครั้งแรกเนี่ยมีประวัติอะไรใดๆไหมซึ่งส่วนใหญ่ค่ะคนแพ้กุ้งก็ต้องแจ้งคุณหมออยู่แล้วว่าเออผมแพ้กุ้งนะดิฉันแพ้กุ้งนะเวลาที่ป่วยถูกไหมคะเพื่อ
อืม
ใช่ครับ
อืม
ที่จะหลีกเลี่ยงการให้ยาบางตัวแล้วก็ก็จะต้องมีการแจ้งคุณหมอด้วยว่าแพ้มานานหรือยัง
อ่า
นะแล้วเคยไปหาหมอโรงพยาบาลไหนมาหรือเปล่าซึ่งการให้ให้ให้การเนาะเหมือนการให้ข้อมูลกับคุณหมอเนี่ยมันคุณหมอจะเขียนหมดเลยแล้ววันนั้นเนี่ยในช่วงของการนอนโรงพยาบาลไปสมมติ
อ่าฮะ ครับ ก็เป็น record ไป
นอนไปสามวันแล้วก็แฟกเคมปุ๊บยื่นเรื่องแฟกเคมเขาก็จะตรวจสอบตั้งแต่วันแรกที่เรามาเป็นคนไข้ที่โรงพยาบาลแห่งนั้นถ้าเขาได้อ่านข้อมูลที่หมอเขียนว่าอ๋อคนนี้ตกลงเคยแพ้กุ้งนะก่อนที่จะทำประกันเขาก็จะบริษัทจะสามารถยกเลิกได้ นะคะ
อืมเข้าใจแล้วครับ
เพราะว่าจริงๆแล้วถ้าเราแถลงไป
อ่าบอกว่าคุณปกปิดข้อมูล
อ่าเพราะจริงๆถ้าเราแถลงไปเนาะเขาก็ดูประวัติก็จบแล้วก็ไม่มีอะไรแค่นั้นเอง
จ้ะ ดีกว่าค่ะ
อืม
ครับดีกว่าไม่ต้องมาลุ้นที่หลังเนอะ
งั้นก็จะได้ฝากไว้เนาะสำหรับคนที่คิดอยากที่จะทำประกันสุขภาพมันอยู่ที่เจตนาเลยค่ะว่าเราต้องการที่จะทำเพื่อที่ว่าเราคุ้มครองตัวเราเองในอนาคตเพื่อห่วงเป็นห่วงตัวเองในเรื่องของค่ารักษาพยาบาลเนาะไม่ได้หมายความว่าเราป่วยแล้วแล้วเราต้องการที่จะไปหาประกันหรือไปหาใครเพื่อที่จะมาแบบจ่ายค่ารักษาพยาบาลให้เราอันนี้มันก็ดูแบบไม่ค่อยแฟร์เท่าไหร่ เนาะเพราะฉะนั้นบริษัทเวลาเขาเขาจะรับคนเนี่ยเขาก็จะต้องอ่ะแฟร์ๆด้วยกันทั้งคู่อ่ะเธอไม่ป่วยฉันก็รับแต่ถ้าเธอป่วยมาแล้วฉันก็จะรับเธอในแต่ฉันก็ขอยกเว้นในโรคที่เธอป่วยก่อนนะแล้วเธอไปรักษาให้หายก่อนแล้วฉันก็ถึงจะเคลียร์ตรงนี้ให้อ่ะมันก็แฟร์ๆมันก็ win-win นะพูดถึงเนาะ
ใช่ เพราะหลักเกณฑ์การการรับประกันแล้วก็เบี้ยประกันที่ต้องจ่ายเนี่ยมันอยู่ในเกณฑ์ของคนอายุเท่ากันเพศเดียวกันและมีสุขภาพที่เท่ากันหมดเนาะถ้ามีใครที่มีความสุขภาพแตกต่างจากคนอื่นหรือแย่กว่าคนอื่นเนี่ยมันก็เหมือนเอาเปรียบสิใช่ไหมถ้าจะมารับเหมือนกันหมดเงี้ยก็ไม่ได้จะต้องลดหลั่นตามความเป็นจริงนะคะ
นั่นเองโอเคพี่ต้าฝากจบ
จบแล้วครับผมก็คลิปนี้ขอเพียงนี้นะครับผมขอให้คนที่ดูคลิปนี้นะครับผมเก็บประกันสุขภาพสำเร็จนะครับผมก็ฝากนิดนึงว่าผมเชื่อว่าคนเราอายุบางทีเราอายุสามสิบ สี่สิบ ห้าสิบแล้วเนี่ยจะให้แบบว่าสมบูรณ์ทุกอย่างไม่เป็นอะไรเลยเนี่ยผมว่ามันเป็นเรื่องยากนะครับเรายอมรับสิ่งที่เราเกิดขึ้นแล้วก็คุยกับทางบริษัทผมว่าน่าจะเป็นทางออกที่ดีดีที่สุดนะครับผมขอบคุณมากเลยนะครับครับสวัสดีครับ
คุณค่ะบ๊ายบาย